อะไรที่เรายึดติดมากเกินไป และ อะไรที่เรา ละเลยจนเกินไป เราจะได้รับบทเรียน จากเรื่องนั้น คล้ายๆกัน เมื่อไหร่ที่เรายึดติดกับอะไรมากไปอะแบบ ยึดติดมาก ซีเรียสมาก crazy มาก กับ ละเลย ไม่ใส่ใจ เฉยๆ พรุ่งนี้ก็ได้ ค่อยทำก็ได้ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนั่นคือ เราจะ สูญเสีย สิ่งนั้น จากลา พลัดพราก กับสิ่งนั้น เพื่อให้เราเรียนรู้ การ ปรับสมดุล เพื่อให้เราเรียนรู้ว่า ทุกอย่างมากไป ไม่ดี น้อยไป ไม่ดี ใส่ใจมากไป ไม่ดี ไม่ใส่ใจเลย ก็ไม่ดี ต้องสมดุลนะ อยู่ตรงกลาง ปรับให้ได้และทุกอย่าง มัน จะลงตัว อย่าง ในทุกๆวันทุกๆคืนของเรา ยังมีกลางคืนกลางวัน สว่าง มืด จะมูน เนาะดวงจันทร์ จะสั่น พระอาทิตย์ ขาวดำหยินหยาง มีสองอย่างมันดีทุกอย่าง ทุกอย่าง มีเหตุผลของการเกิดมาเป็นสิ่งนั้นมามีสิ่งนั้นปรากฏให้เห็นจำลองให้พบ หรือใดๆก็ตาม เหมือนตัวเราค่ะวันนี้ โค้ชไม่ได้ให้ทุกท่าน ฝึกจิตพัฒนาตนเองพัฒนาจิตวิญญาณแบบ <laughs> ทำแบบ อย่างเดียวอยู่ในโลกแบบหลับตาของสมาธิ แต่ไม่ออกมาทำ อะไรที่เป็นประโยชน์ทางโลกหรือใช้ชีวิตทางโลกเลย เพราะเรายังอยู่กับความเป็นจริงแต่ก็อีกเช่นเดียวกันไม่ใช่อยู่แต่กับทางโลกมัวเมาหลงแสงสีเสียง เนาะเรื่องกามต่างๆนะ อ่ะ อะไรนะลิ้มรสกลิ่น โดยสนุกอย่างเดียว แต่นำมาปรับสมดุลอยู่ตรงกลางที่โค้ชทำคลิปบ่อยๆไลฟ์บ่อยๆว่า ให้เราอะค่ะสมดุลทั้งหมดทางโลกทางธรรมทางจิตวิญญาณเมื่อเราใช้ชีวิตโดยแนวจิตวิญญาณของโค้ชแบบนี้ ทุกอย่างก็สมดุลสอดคล้อง เรายังต้องใช้เงินนะ เรายังต้องมีความสัมพันธ์ แต่เราจะ หาเงินอย่างไร ไม่ทำร้ายตัวเองไม่ทำร้ายผู้อื่น ไม่จนเกินไปได้รักษาสุขภาพสภาพจิตใจด้วย มีความสัมพันธ์แบบไหนที่ไม่ได้เป็นความผูกพันจนเป็นเหตุแห่งทุกข์เกิดซ้ำๆที่โค้ชทำคลิป ต้องมีแบบไหน รักษาใจรักษาตัวเองและใช้ชีวิตดำเนินชีวิตกับวงศาคณาญาติพ่อแม่ญาติพี่น้องคนรัก ลูกเพื่อน partner หุ้นส่วนใดๆ ให้มันดีให้สมดุลสอดคล้อง ไม่ต้องถึงกับอยู่ในถ้ำตลอดไป แต่ไม่ต้องถึงกับเลิงล่า ในพิภพ จนไม่สงบ และใช้ชีวิตยังไง เมื่อเราปรับทุกอย่างให้ได้สมดุลเนี่ย ไม่มากไปไม่น้อยไป มี ก็ซาบซึ้งขอบคุณ appreciate รู้สึกดี เมื่อไม่มี ก็อยู่ได้ อย่างเข้าใจ ได้ปัญญา มีปัญญา พึ่งพาตนเองได้ แต่ระลึกถึง และรู้บุญคุณ ต่อทุกสิ่งเสมอ ด้วยใจที่เป็นสุขและสงบ นำไปปรับใช้ ให้ตรงกับตนเองวันนี้เรื่องไหนเรามากเกิน เรื่องไหนเราน้อยเกิน ตึงไปก็ดึง นะคะ ให้มันหย่อนลง อันไหนมันหย่อนแล้วเกิน ก็ดึง ให้มันตึงขึ้นมา ให้สมดุลกัน ค่อยๆทำ ทำให้มันพอดีเนี่ย ให้มัน balance อะ มันค่อนข้างยากเนาะ ถ้าน้อยไปมากไปสุดโต่งกับดิ่งเนี่ยมันง่าย แต่ลองดูค่ะ แล้วมันก็จะดีกับเราพอเราดำเนินชีวิตไปในเรื่องต่างๆ ประสบพบเจอเหตุการณ์ในแต่ละช่วงชีวิตที่เราจะต้องเรียนรู้เนาะ ได้ up step อืม ascension แล้วก็เลื่อนระดับกันไป ก็จะต้องเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ แต่อาจจะเปลี่ยนเรื่องราวตามระดับขั้นนั่นเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับทุกท่านนะคะ